เมื่อเช้าเห็นเขาให้อ้อมมาเอากรวยอ้อมไปตัวโค้งแล้ว
ใช่ค่ะ แต่เมื่อกี้มันยังไม่ยุบไงแบบ
โอ้
เออเมื่อกี้มันยังดี
หนูไม่คิดว่ามัน
นี่ที่ลงไปลงกว่าเดิมแล้วนะน้ำลง
อยู่อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยนี่ตรงนี้ปั้นจันล้ม
อุ้ยน่ากลัว
อุ้ยเสาไฟ อุ้ยตายแล้วถอยถอย
โอ้ย
อุ้ยพวกเรา
ถ่ายไว้
หนูถ่ายไว้อยู่ใช่ค่ะ
ถ่ายไว้ใช่ไหมถ่ายไว้ใช่ไหม
น่ากลัว
อุ้ยน่ากลัวมากอุ้ยตกใจขนลุกเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะมีผลตรงนี้นะ
อุ้ย โรงพัก อุ้ย รถตำรวจหรือรถคนหรือรถประชาชนนะ
นี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงทางรถ
ใช่
เลี้ยวมาที่จอดรถจะไม่ได้อะสิ
โอ้ยไปไม่ได้แล้ว น่ากลัว
อุ้ยน่ากลัว
อย่าไป
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยหมดเลยนี่
อุ้ยอุ้ยรถคันนั้น รถเก๋งคันนั้นรีบขึ้นไปเลย
เฮ้ยทำไมคันนั้นไม่ขึ้นอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้แล้วเอิญล้อมันอยู่ตรงริมแล้วอะ หรือรถตำรวจ
รถตำรวจอะเอาออกไปก่อน
ออกไม่ได้แล้วครับ
ออกไม่ได้แล้วตอนนั้น
อุ้ยน่ากลัว
ถึงเราไอ้เนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แบบ
แต่ที่มันจะลามมานี่นะ
มันจะลามมาไหม
รถคันนั้นอะกลัว
นี่มันชั้นใต้ดินเนี่ยมันขุดแล้วมันกวง
อืม
นี่น้ำมันโอ้โห
อุ้ย น่ากลัวเร็ว
ใช่อะสิ
ไปนู่น
หันไปพอดีเห็นเขาเห็นผู้ชายคนนั้นเขาร้องว่าหยุดหยุดหยุดเราก็นึกว่าแบบ มีคนขับเข้ามาในบริเวณนั้นแต่น้ำมันไม่หยุดแน่
อืม
คือเห็นตั้งแต่เช้าแล้วน้ำมันนองแล้วเขาก็ให้ตีวงล้อมออกมา
หนูคิดว่าแบบท่อประปาแตกเฉยๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่ามันเรื่อยๆอะตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยไปดูแล้วอุ้ย
โอ้ไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เอิญตกใจ อุ้ย
อุ้ยกลัว
หายพอดีเลย
ถ่ายพอดีเลยอะ โรงพักเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้
ทางรถเรามาหรือเปล่านุ่น
ไม่ยังรถเราไม่ได้มา
อุ้ยเธอ
เรา
เดี๋ยวคุณยายเป็นไงบ้าง
ถึงนี่ไหมเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงเนี่ย
มันไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงเราหรอก เพราะว่าเหมือนทำถนนเขาจะทำเป็นล็อกๆอ่ะ อุ้ยรถมอเตอร์ไซค์คันนั้น ใต้โรงพัก
ข้างนอกไปเจี้ยวกันเลย
โอ้ย คือมันเป็นช่วงหน้าโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้คนกำลังเยอะเลยค่ะ ตอนนี้
โอ้ยอย่างนี้
โทรศัพท์ออก
อย่างนี้รถจะเข้ามาโรงพยาบาลไม่ได้นะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตกใจ
อืม
คือเขาต้องอ้อมอ่ะเอ้ยอ้อมแล้วก็ออกไม่ได้แล้วด้วยอ้อมไม่ได้แล้วตอนนี้
รถเราอ้อมมาจากไหนกันน่ะอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบถอยกลับเลย คือถ่ายรูปไว้อะจะบอกเพราะว่าแฟนจะมารับตอนเช้าไงจะบอกว่าไม่ต้องมาทางนี้หรืออะไรเงี้ยพอดีเลย
พี่ดาวเดี๋ยวตามมานะ
เออเออ
นี่อย่างนี้รถจะมาโรงพยาบาลจะเข้าทางไหนได้เนี่ย
หนูว่าต้องเปลี่ยนเส้นทางอะค่ะ
ต้องดูดิ
เพราะว่าอาจจะต้องเข้าทางข้างๆตรงถนนสังคโลกอะค่ะ
แล้วจอด
มันเพราะว่ามันมีที่จอดใต้ตึกอีกหลายตึกเลยค่ะ
โอ้แต่ที่จอดรถก็น่ากลัวนะ ที่เนี่ยทางลงที่จอดรถมันเป็น ชั้นใต้ดินหมดเลยอะครับ